ดูจากกรณีการ ฎีกาแล้วก็ยกฟ้องในคดีนี้ก็คือเป็นการยืนยันสิทธิของชาวบ้านตามรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องสิทธิเสรีภาพในการ แสดงออกในการชุมนุมสาธารณะนะคะแล้วก็มันจะมีอีกคดีหนึ่งอะค่ะที่ถ้าทางใต้อะค่ะก็มีคดีของเรื่องท่าเรือ น้ำลึกปากบาลานะคะซึ่งคำพิพากษาอันนั้นก็น่าสนใจนะคะในเรื่องของกรณีที่ใกล้เคียงกันนะคะในเรื่องของสิทธิในการ แสดงออกเสรีภาพในการที่จะ แสดงความคิดเห็นของตัวเองอะค่ะต่อโครงการขนาดใหญ่ที่มันกดทับลงมาในพื้นที่โดยที่พื้นที่เนี่ยไม่มีส่วนร่วมเลยแล้วก็ในขบวนการต่างๆเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ใน หกถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือกระบวนการหลายอย่างที่เป็นเครื่องมือกลไกในการมีส่วนร่วมของชาวบ้านเนี่ยค่ะมันถอยหลังไปตามประกาศคสช.หลายฉบับ นะคะซึ่งดิฉันคิดว่าจากสองกรณีนี้เราน่าจะ ยกขึ้นมาวิเคราะห์หรือว่าขับเคลื่อนกันต่อในแง่ที่ว่าเราจะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างในพรบชุมนุมสาธารณะหรือว่ามีการเคลื่อนไหวที่จะแบบยกเลิกมันอย่างเงี้ยค่ะมันมันควรยกระดับมากกว่าการที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ คำพิพากษาอย่างเดียวค่ะว่าเราจะขับเคลื่อนในเรื่องของตัวพรบชุมนุมสาธารณะให้มันมี เอ่อไม่ใช่เครื่องมือค่ะในการกำจัดสิทธิ์ของชาวบ้านได้อย่างไรบ้างอะค่ะ